มาอีกแล้วครับตอนนี้ดูช็อตนะครับดูช็อตลูกค้า ทำเองกำลังเริ่มไถนากำลัง เริ่มทดสอบเครื่องยนต์เองนะครับ กำลังหัดเองครับใช้เกียร์หนึ่งเดินช้าแต่ใช้เกียร์ปั่นเร็วนะครับนี่ เกษตรกรกำลังทำเองเลยครับนะครับตอนนี้ นะครับ นี่ครับ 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 กำลังปั่นเองเลยนะครับ กำลังปั่นเอง ครับทดสอบการขับครั้งแรกนะครับ ครับที่นี่ละเอียดมากเลยนะครับ เอาเลยนะครับนี่ ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปั่นรอบเร็ว นะครับนี่ นะครับนี่ ครับนี่ นะครับนี่ ความละเอียดความแรงของเครื่องปั่นนาดินเหนียวนะครับนี่ นาดินเหนียวนะครับนี่ นี่ครับ ครับนาดินเหนียว ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้กันคลิปหน้าต่อนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ